ทำบุญเนาะจ้า ค่อยได้หยอดหลายหลายอัน
ถูกประมาณเด้อ เอาไป หนีบ่จริงเด้อ
ปุ่นอีกแม่
ไป
นั่นดิ เดินทาง ปลอดภัยนี่
อ่าโยมมาแล้วน้ำมนต์หน่อยแล้วโยมมา
ทางปลอดภัย พุ่นแม่ทางพุ่นอีก
มาเอามาน้ำมนต์ก่อนเลย
มันรดน้ำมนต์พะนะ แม่ไปหยอดทางพุ่นอีก
ฮะ เป็นไหนอาจารย์เหรอ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
คือไปข้างบนค่ะ
เข้ามาใกล้ๆนี้ มาจากไหนกันโยม
จากชุมพวงค่ะ
พวก โคราชเรานี่เนี่ย
ชุมพวงโคราช
จ้าไปยามตาอยู่
นี่
อยู่บ้านนั่นนั่นก็
บ้านหยัง
บ้านนั่น โนนไทย
บ่จ้าบ้านบ้านหนองตาล
โอ้หยัง
ตาลบอก
จ้า
บ้านหนองตาล
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังพุทธกาเมละเพพุตังธนกาเมละเพทะนังอัตติกาเยกายายายาเทวนาเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสาธุ
สาธุ
วันนี้เด็กโอ้เขามือข้างไหนมา
ไปหลานหน่อยอยู่ไสดอก
สาธุสาธุสาธุเมตตา
เอาหลานหน่อยมาผูกแขน
พากันออกไปเบิด
สาธุสาธุสาธุเมตตา นะ โมพุทธายะนะมะ นะ
หยอดต่อ
ตัวมันมาเที่ยวเนาะ
เหรียญสมัยเก่าติ
เออแดนสมัยเก่า
อายุคนเฒ่าเนาะญาติกันเนาะ
จ้า
มันยามมันยาม
มายามมายามผู้เฒ่า
เยี่ยม
โอ้ขึ้นไปได้หลายๆหม่อง
ลงมา ล้างถ้วยล้างจาน
ขึ้นไปทางพี่มั้งแม่พี่ นี่เด้ป้องไปไหม มาวัดหลักร้อยจ้า เพิ่นว่าให้ไปขึ้นสวรรค์ สะก่อนว่าซั่น เลยสิไปขึ้น <laughs> สวรรค์ มองหันอยู่นรกบัดนี้สิมาขึ้นสวรรค์เนาะค่ะ นี่บ่แม่ ก็นี่เด้ก็เพิ่นให้เข้าไปนี่เด้ อันนั้น อันนี้ค่ะสวรรค์ นี่จ้า ใส่บาตรพระเกจิ
จังได๋คือหยังไป
เพิ่นขึ้นมานี่แล้วติหมอนั่น
พูดพูดเห็นแต่ไว
อ๋อ
ๆขึ้นไปทางทางอีกเด้
ไส เอ้าจักว่าไปไสเด้อั่น ย่างนำหาอยู่นี่
แม่มันมาบ่นี่คุณลงไปคุณเขาอีกที่ มันมาขึ้นมาขึ้นมาผมมันจากมาเนี่ย มาเที่ยวโบสถ์ ทั้งหมด สวรรค์นั่นน่ะ อืมสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ไปลั่นฆ้องว่าซั่น ถอดรองเท้าค่ะมารยาทงาม นี่ มื้อนี้เกษตรนงพามาเที่ยวเนาะค่ะ มาเที่ยววัดหลักร้อย พาขึ้นสวรรค์เลยเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวได้เด้อค่ะ โคราชนี่ล่ะ อยู่โคราชนี่ล่ะจ้ะ
นี่ละว่าก้อนปี
นี่
สาธุสาธุสาธุเด้อผู้ขามา เที่ยวเห็นมิตรโศกตาหมาเด้อ
อืม แม่ข่อยก็ขึ้นสวรรค์ก่อนเลยค่ะ แม่ข่อยเป็น มาลั่นฆ้องเนาะค่ะ อ่าวันนี้เฒ่านะคะ เอาใส่หม้องหันเออ นี่ค่ะ เอาหยอดเหรียญค่ะหยอดเหรียญคุณแม่หยอดเหรียญค่ะ ก็สูงเนาะเพิ่นเฮ็ดสูงเนาะ
อืมสูง
อืมคือว่าอยากมาเที่ยวไปทางไหนล่ะ
ทางหน่อยเด้อ กลับไปกันได้
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
จิตปวดโอ้ย การคิดปวดเศร้า ปวดแขนปวดขาตัวเดี๋ยวมาเห็นบุญไกลกัน
แข็งแห้ง
ติดองศาหาวันเด้อ
ติดท้องลูกนิมิตเนาะค่ะเนาะ
เย็นดีเนาะ
เย็นดีมันสูง
เย็นแห้ง
แต่อยากมานอนจังเลย
มวยตาม อ๋อที่ไปลง เดี๋ยวเป็นมีอะไร
ทุกคนทูบนี่ก็จุดแม่นบ่
บ่แม่บ่ปิดให้จุดดอก
บ่ เลยเนาะ
โอ้ อันว่าว่าก็เลยผลนะอยู่ใส่นุ่ง
อยู่ทางคุณเดี๋ยวพาไป
โอ้ย ท่านไหนเลย
อันนี้
คนอยู่ทางคนทั้งที
เพิ่นเอาใส่นี่บ่ใหญ่สูง
คนกินต้องหัน
ฮะ
กระดาษ
เนี่ย ธูปกับทีมสิ
เป็นดีเนาะใส่เนื้อกล่องเนาะ
หัวก็มาครั้งแรกเนาะค่ะ
ตาบ่เห็นใส่กล่อง
หัวก็มาครั้งแรก
มีผู้ชายลูกเห็นลง
อุ้ยกล่องบ่มี
บ่นี่แม่กล่องไหม
นี่เด้
ตาบ่เห็นหง
อุ้ยแม่ก็ปิวเองซั่น
มันบอกว่าอะไรกันนั่นน่ะ หัวไปยังไง เขาเฮ็ดกล่องหลังเขาเตะตัวไหน นี่มันกล่องหน้า
ปิวไปใส่กระเป๋า
ซองพันไปใส่กระเป๋าผมเด้อ
ก็นี่ดิปิวตัวนี้กล้วย โอ้ย มานำกันกับถ่ายรูปบ่เป็นเนาะค่ะเฮ็ดบ่เป็น
บ่เคยมีโทรศัพท์
อืม เอาคือเฮ็ดยากปานนี้เนาะ
เอา มันล่ม
ติดดีๆติดดีๆ
มาทายเอาสิเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดรวยคือแผ่นทองนี่เด้อค่ะไหลมาเทมา
ไว้ กองมากองมาเทมา
ไหลมาเทมาคือแผ่นทองนะคะเศร้าปวดแขน
เราปวดแขนปวดขาหายห่างให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อ
ค่ะลำลำรวยรวย
บุญไกล
โชคดีมันมัน
หายไปแล้ว
เอา นี่
มันดำเกี่ยง
ติดไปสามแผ่น
ปดหนีปดจริง หน้าดำปี้
นี่ค่ะ นี่พามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรูปบ่คะแม่